ตัวที่เห็นอยู่นี้ก็คือแมงกะพรุนไฟแปซิฟิก หรือเรียกว่าแมงกะพรุนไฟญี่ปุ่น จุดเด่นของแมงกะพรุนชนิดนี้ก็คือมีหนวดที่ยาว ซึ่งอาจจะยาวได้สูงสุดถึง 3 เมตร มันจะใช้หนวดที่เต็มไปด้วยเข็มพิษในการหาอาหาร พวกเหยื่อที่มีขนาดเล็กอาจตายได้ทันที อาหารที่แมงกะพรุนไฟแปซิฟิกชอบก็คือหวีเส้น หรือว่าปลาขนาดเล็ก หากเราโดนเข็มพิษจะทำให้เจ็บปวดเหมือนมีเข็มจำนวนมากทิ่มแทงบริเวณสัมผัส กลายเป็นผื่นหรือรอยไหม้ พบแพร่กระจายอยู่ในแถบสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือ